Lovely Roblox.
นี่คือภาพในอดีตของแม่ฉันค่ะ ท่านหญิงคริสตัน ส่วนข้างๆกันก็คือเคน อัศวิน ผู้ดูแลอารักขา
เคน ตอนนี้ท่านพ่อท่านแม่ของเราก็สิ้นไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแต่งงานทางการเมืองที่ผู้ใหญ่จัดให้อีกต่อไป เราจะถอนมั่นกับคู่มั่นเรา
ผมดีใจนะครับ ท่านหญิง แต่ว่าผมเป็นเพียง
เลิกพูดจาแบ่งชนชั้นวรรณะเสียที ท่านก็รักเรา เราก็รักท่านไม่ใช่หรอ
แต่แล้วก็เหมือนฟ้าดินกลั่นแกล้ง หรืออาจจะเป็นเพราะแม่ของฉันกับเคนไม่ใช่คู่กัน
แย่จริง ฟ้าร้อง ราวกับว่าจะมีพายุ ตอนนี้เคนเขาอารักขาเราอยู่ใกล้ๆไหมนะ
<laughs> มองหาใครหรือท่านหญิง หรือว่าจะเป็นไอ้ชายชู้นั่น
ท่านโอลิเวอร์ ก็เราส่งจดหมายไปถอนมั่นท่านแล้ว ทำไมท่านจึงยังมาอีก แล้วนี่เคนอยู่ไหน
ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันไม่ได้ฆ่าแกงมัน ก็แค่วางยามัน ไม่ให้มันเข้ามาวุ่นวาย
ใช่แล้วค่ะ ท่านชายคนนี้คือพ่อของฉัน เป็นเพราะแม่ตั้งท้องฉัน แม่จึงต้องหวานอมขมกลืน อยู่กินกับผู้ชายที่ตัวเองไม่ได้รัก แม่ชิงชังฉันเป็นที่สุด ในทุกๆวัน แม่ทำในสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าท่านหญิงผู้อ่อนโยนจะลงมือ แม่เป็นคนวางยาท่านพ่อโอลิเวอร์ทีละนิด เรื่องนี้ฉันรู้อยู่เต็มอก แต่ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ ท่านแม่คะ เกรซเหงา ไม่มีเพื่อนเล่นเลย รบกวนท่านแม่
ฉันบอกแล้วไง ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ทีหลังอย่าเข้ามาในนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต
เกรซ ขออภัยค่ะ ท่านแม่ ฉันจำเป็นต้องเจียมเนื้อเจียมตัวค่ะ เพราะว่าฉันเป็นสาเหตุให้ท่านแม่ต้องทุกข์ระทมแบบนี้ ขอบคุณนะคะ คงจะมีแต่ท่านเคนที่ฉันพอจะปรับทุกข์ด้วยได้ คุณหนูเกรซ อย่าน้อยใจไปเลยครับ แล้วก็อย่าโกรธท่านแม่คริสตัลเลย ไม่ค่ะ เกรซไม่เคยโกรธ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์โกรธด้วย ใช่แล้วค่ะ ชายผู้นี้เป็นผู้ฮีลใจฉันตลอดทุกช่วงเวลาจนฉันโตมา จากความสงสารกลายเป็นความเมตตา และความเมตตาก็กลายเป็นความผูกพันและความรัก คุณหนูครับ ตอนนี้ผมมีเงินทองมากพอที่จะสามารถดูแลคุณหนูได้ ถึงอาจจะไม่เลิศหรู ท่านเคน
ไม่จริงนะท่านโอลิเวอร์เสียไปตั้งนานแล้ว เป็นเพราะแบบนี้สินะ ท่านเคนถึงปฏิเสธเรา
เชื่อเถอะค่ะ ต่อให้แสนดีแค่ไหน เราก็สามารถรับบทนางร้ายได้ ถ้าวันหนึ่งมีชนวนบางอย่างเข้ามากดดัน ไม่ว่าเราจะทำยังไง ท่านแม่ก็ยังชิงชังเราอยู่เสมอ ดีซะอีก แต่งงานออกไปจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันให้อึดอัดใจอีก
เกรซคำพูดดูดีนะ แต่ที่แท้ก็แค่อยากจะแย่งคนรักของแม่ตัวเอง
ไม่ใช่ค่ะท่านแม่ เรื่องนั้นมันเป็นแค่อดีตนี่คะ ปัจจุบันท่านเคนเขา
ทำไมต้องเป็นผู้ชายคนนี้ ถ้าฉันไม่เคยสั่งสอนแก ฉันจะสั่งสอนแกเดี๋ยวนี้ ว่าแกไม่ควรยุ่งกับผู้ชายคนเดียวกับแม่ตัวเอง
แต่ท่านแม่ก็รู้ว่าท่านเคนเขาไม่ได้รักท่านแม่แล้ว
มันก็เป็นเพราะแกไง เพราะแกเกิดมา มันถึงเป็นแบบนี้ แกควรรับผิดชอบ ไม่ใช่เหยียบย่ำฉันแบบนี้ มานี่ ฉันไม่ได้ผิดอะไรเลย ทำไมฉันต้องเป็นคนที่เจ็บปวดคนเดียว ถ้าจะเจ็บ มันก็ต้องเจ็บด้วยกัน
ท่านหญิง คุณหนู และในเสี้ยววินาทีนั้นก็เป็นฉากจบในอดีตชาติของพวกเราค่ะ คงไม่ต้องถามว่าท่านเคนช็อกมากแค่ไหน ก็เขาผิดหวังมาถึงสองครั้งสองคราแบบนี้
เราไม่ยอมหรอก ชาติหน้าฉันใด ถ้าเราได้เจอกันพร้อมหน้าสามคน เกรซ แกต้องรับผิดชอบ
ลาติน นี่ลูกเป็นอะไรไปจ๊ะ ไม่สบายหรือไง เจ็บหน้าอกแปลกๆนะคะ แปลกจัง มันจะเป็นเฉพาะเวลามาโบราณสถานแบบเนี้ย ชาติเนี้ย ฉันคือมิลาน แล้วเราก็ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอย่างที่คาดเอาไว้เลย หลังจากสามีในชาติปัจจุบันเสีย ฉันก็ระลึกชาติได้ เขาอยู่แถวนี้สินะ เอาล่ะ จบทริปนี้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ที่เชิญนักโบราณคดีแบบผมเนี่ยมาเป็นวิทยากร
พวกเราสิคะ ต้องขอบคุณคุณคิม
ดีขึ้นแล้วค่ะ มันเป็นหายหายแปลกมากๆ แถมไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ไม่เจออะไร มันเป็นเพราะคำอธิษฐานจากจิตสุดท้ายของฉันในครั้งนั้นยังไงล่ะ เอ๊จริงสิ เรายังไม่ได้ถ่ายรูปในวิหารอยู่ช่วงหนึ่ง ขอโทษนะคะคุณแม่มิลาน เป็นอีกแล้วอะค่ะ มาแล้วสินะ ไม่คิดเลยว่าวันที่เจอกันพร้อมหน้าสามคนจะมาถึงเร็วขนาดนี้ โมเมนต์นั้นฉันรู้สึกเหมือนไฟช็อต ภาพมากมายเข้ามาในหัวฉัน ซึ่งมันก็เป็นภาพในอดีตชาตินั่นเอง ผมเคยเห็นในหน้าสังคม คุณคือคุณลาตินที่เป็นนักโบราณคดีเหมือนกับผม ไม่ใช่สิ คุณหนูเกรซ ใช่แล้วล่ะ ท่านเคน ถึงแม้ว่าในชาตินี้ท่านจะชื่อคิม แต่เราจะเรียกท่านเช่นเดิม เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้นมา คงด้วยแรงอธิษฐานของท่านหญิงคริสตัน เพราะตอนนี้ฉัน ลาติน มาอยู่ในร่างคุณแม่มิลาน หลังจากที่ระลึกชาติได้ไม่นาน คิมก็แต่งงานกับแม่ของฉัน ซึ่งอยู่ในร่างฉัน แต่เขาก็เหมือนแต่งเพราะความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ที่ไม่อยากให้ฉันต้องเดือดร้อนอีก ฉันดูออก นี่เขาไม่ได้รักฉันแล้ว เขาเปลี่ยนใจไปจากฉันแล้วจริงๆ คุณแม่คะ หากมีสิ่งใดที่หนูเคยทำให้ขุ่นข้องใจ หนูขอโทษนะคะ ลาติน แม่คิดได้แล้วล่ะ แม่กับเขาคงไม่ใช่คู่กันจริงๆ เราเลิกแล้วต่อกัน อโหสิกรรมด้วยนะ ตอนนี้แม่คืนร่างเดิมให้ลูกแล้ว แม่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก หนูก็ใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณหนูเกรซ ไม่ใช่สิ คุณละติน คราวนี้เป็นคุณจริงๆสักที นี่คุณดูออกตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ ว่าคนที่อยู่ในร่างฉันคือคุณแม่ ทำไมจะดูไม่ออกล่ะครับ ก็เรารู้จักกันมานาน นานมากเหลือเกิน เอาล่ะ คนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ขอให้มีความสุขนะ
โหย คุณแม่คะ ทำไมมินนี่ไปเจอพี่เขาไม่ได้ เราเล่นเกมด้วยกันมาตั้งเกือบปีแล้วนะคะ
มินนี่ ลูกฟังแม่นะ ยังไงเขาก็เป็นคนแปลกหน้า หนูก็รู้นี่จ๊ะ มินนี่ ที่แม่มีหนูมา แม่เคยเป็นยังไงมาก่อน
มินนี่เข้าใจค่ะ ว่าคุณแม่เคยพลาด มีมินนี่ตั้งแต่วัยรุ่น คุณแม่ถึงได้สาวพลิ้งแบบนี้
ก็ใช่นะสิจ๊ะ แม่อายุ30ต้นๆ หนูเนี่ย14 15เข้าไปแล้ว มันเป็นอุทาหรณ์ให้เห็นอยู่เลย ตอนนั้นแม่ก็อายุราวๆหนูนี่แหละ ที่แม่จะบอกก็คือ หนูไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ มินนี่
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณแม่มายมายาดาของเราเนี่ย จะขอเจอพี่ณดลเพื่อสแกนก่อน ถ้าจะพูดแบบตรงประเด็นก็คือ คุณแม่ยังไม่อยากให้เรามีแฟนในวัยเรียนสินะ นี่ จะทำยังไงหรอ ถ้าแม่เราไม่อยากให้มีแฟนตอนเรียนน่ะ โถเอ้ย งั้นเธอก็มีตอนพักกลางวันสิเพื่อน
ได้คาเฟ่เชอรี่เข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ดีก่อนที่เธอจะมาเจอลูกสาวฉันฉันจำเป็นต้องเจอหน้าเธอก่อน ตามนั้นครับคุณไมค์ช่วงบ่ายนะครับที่คณะผมวันนี้ไม่มีเรียนพอดี เธอน่ะเหรอที่ชื่อณดล อายุเท่าไหร่20ย่าง21แล้วครับ เป็นนักศึกษามหาลัยสินะแล้วเธอกับมินนี่เนี่ยเคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนหรือเปล่า คุณไม้นี่เขายังดูหน้าเด็กอยู่เลยแฮะแต่มินนี่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าแม่พลาดตั้งท้องเธอในวัยเรียน ไม่ครับผมกับน้องมินนี่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเราแค่เล่นเกมออนไลน์ด้วยกันเฉยๆก็ดีแล้วณดลฉันอยากให้เธอเข้าใจเอาไว้นะว่าฉันทั้งรักแล้วก็ห่วงลูกสาวฉัน ฉันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยมินนี่ยังไม่ควรมีแฟนตอนนี้ แต่มันไม่ใช่ว่าผมจะจีบน้องเขาแต่ฉันไม่สบายใจไงทักไปบอกมินนี่ด้วยนะว่าเธอยังไม่พร้อมเจอ
เอ๋ ยังไม่พร้อมเจอเรา อย่าบอกนะ คุณแม่ไปว่าอะไรพี่เขาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่จ้ะมินนี่แม่บอกเขาไปว่าแม่ไม่อยากให้ลูกมีแฟนถึงเขาจะค้านว่าเขาไม่ได้จีบลูกแต่แม่ก็ยังไม่สบายใจ
มินนี่มีแค่ไลน์ของพี่เขา แล้วเขาก็ไม่ได้ลงรูปโปรไฟล์ ทำไมเหรอคะ ตัวจริงเขาดูเป็นคนไม่ดีเหรอ
เอาอย่างนี้จ้ะมินนี่เอาไว้ถ้าลูกอยากเจอพี่เขาแม่ขอให้อยู่ในสายตาแม่ก่อนหรือวันหนึ่งถ้าหนูอยากจะมีแฟนแม่ขอให้หนูอายุสัก17-18มินนี่เอ้ยแม่ไม่ได้ห่วงห้ามนะแม่แค่อยากขอเวลาให้แน่ใจป่ะไปนอนกันลูก อ้าวณดลเธอเองเหรอมินนี่หลับไปแล้วนะ ผมทราบครับแต่ผมไม่ได้โทรเข้าไลน์ของน้องมินนี่ผมโทรเข้าไลน์คุณไมค์ อ่ะจริงด้วยแล้วเธอมีธุระอะไร คือผมงัดข้อกับพ่อนิดหน่อยอะครับก็คือทะเลาะกันน่ะ ผมเห็นว่าคุณไมค์เป็นผู้ใหญ่ก็เลยอยากจะโทรมาปรึกษา ทำไมอย่าบอกนะว่าเธอหนีออกจากบ้านไปค้างบ้านเพื่อนน่ะ โหยคุณไมค์รู้ด้วยเดาทางได้แบบนี้ผมถึงได้อยากปรึกษาด้วยไงครับคิดไม่ผิดเลย นี่ฟังนะณดลครอบครัวกันตัดกันไม่ขาดหรอกยังไงก็ใจเย็นๆ
เอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ว่าเดี๋ยวนี้คุณแม่จะมารับเลทสัก10 นาที15 นาทีตลอด ช่างเถอะ ร้านเสริมสวยคุณแม่อาจจะมีลูกค้าเยอะก็ได้มั้งพักนี้
ให้ตายสิ เดี๋ยวเนี้ย เธอเห็นฉันเป็นครูที่ปรึกษาไปแล้วหรือไง โทษทีครับ คุณไมค์ต้องไปรับน้องมินนี่สินะ ไอ้ผมก็ชวนคุยจนเพลินไปเลย ว่ายังไงนะ จะมาขอเงิน นี่แกไม่เคยรับผิดชอบฉันกับลูก ยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอ
อ้าวไม้ก็เห็นเธอเปิดร้านซะใหญ่โต ก็อยากให้แบ่งๆกันใช้บ้าง ไอ้เรื่องในอดีต เธอก็มาหลงไหลได้ปลื้มฉันเองนี่หว่า
ไอ้ทุเรศเอ้ย ก็ตอนแรกๆน่ะ แกทำเป็นดี
ก็แง่สิ ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น ฉันจะหลอกแกได้เหรอ
เป็นแบบนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมคุณไมค์ถึงได้กลัวว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยกับน้องมินนี่
โอ้โห ไม่เบา ไม้ เดี๋ยวนี้เธอ up level คบกับเด็กเมื่อวานซืนด้วย
ผมไม่ใช่เด็กเมื่อวานซืน ผมมีหัวนอนปลายเท้า เพราะว่า
ดูทรงแล้วแกน่าจะดูละครคุณธรรมมากไปนะ จะบอกว่าเป็นประธานบริษัทใช่ไหม
ผมน่ะไม่ใช่ แต่พ่อผมใช่ ฉะนั้นอย่าให้ผมเห็นอีกนะ ว่ามาพูดหรือว่าแวกับคุณไมค์แบบวันนี้อีก ที่สำคัญในอดีต คุณไมค์ไม่ได้โง่ เธอก็แค่โชคร้าย เจอคนที่ไม่ดีแบบคุณนะดอน แล้วช่วยดูนี่ซะก่อน ลองนับสิครับว่าคนของผมมีกี่บาทา
เออ ไปแล้ว ไม่ได้อยากกินทีน
นะดนขอบคุณมากนะ ฉันว่าเราคงต้องคุยกันหน่อยน่ะ
เดี๋ยวสิ น่ะ นี่พี่ณดลจริงเหรอ ช่วยบอกมินนี่หน่อยได้ไหมคะ ว่าทั้งสองคนไปจีบกันตอนไหน
อ๋อจริงสิ มินนี่ ต่อไปนี้ถ้าจะเรียกพี่ว่าพี่มันก็จะดูทำแม่งทำแม่งไปหน่อยนะงั้นเรียกพ่อสิลูก งั้นเรียกพ่อสิลูก
จีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนก็เลยจีบแม่เธอจีบเธอไม่ได้แม่จะบอกว่าผมแบดเลยแต่แม่เธอมัน
ดูสิบาสคำทำนายที่พวกเราได้น่ะ ดีมากๆเลย นั่นน่ะสิ เม
น้อย แกนี่มันโชคดีกว่าฉันเสมอเลยนะนางเม คอยดูเถอะนางทอรุ้งคนนี้จะเป็นคนเปลี่ยนแปลงคำทำนายนั่นเอง
เม แกเกิดมาเพื่อสร้างความอับอายให้แก่ฉัน ทำไมแกได้ทุกอย่างไป โดยเฉพาะ
คุณแม่ยังสาวของยายเมเพื่อนฉันนี่นา ตายจริงสายตาแบบนั้นเป็นสายตาของผู้หญิงที่กำลังริษยาไม่ใช่หรือไง
โถเว้ยที่ฉันมีนางเมก็เพราะความพลาด พอฉันเจอคนที่ฉันรักจริงๆ อย่างบาส
แล้วยังไงคะ คุณแม่โมนา พูดให้จบสิคะ
เพื่อนเยเมนี่นาเปล่าไม่มีอะไร
อย่ามาองุ่นเปรี้ยวค่ะ ก็เห็นอยู่นี่คะว่าดินเป็นฟืนเป็นไฟ
ทอรุ้งต้องการอะไรถ้าจะมาทับถมกันก็ไป
อุ๊ย ฉันเป็นเพื่อนมัน แต่ฉันไม่เคยหวังดีกับมันค่ะ ฉันจะมาเป็นแนวร่วมให้คุณต่างหาก เม เธอไว้ใจแฟนมากเกินไปแล้วไหม
ก็แหมฉันคบกับเขามาตั้งแต่มัธยมต้นบาสไม่เคยทำตัวเหลวไหลจ้า
เอาเถอะเพื่อน ฉันหวังดี ไม่อยากให้วัวหายแล้วล้อมคอกน่ะ นี่แฟนหล่อนยังไม่มามหาวิทยาลัยสินะ ฝีมือฉันเองล่ะ
คุณแม่มีอะไรด่วนหรือเปล่าครับวันนี้ผมมีเรียนคุณแม่งั้นเหรอฉันไม่ชอบให้เรียกแบบนี้ เอ๋ ไม่มีอะไรจ้ะแม่มีปัญหาเรื่องเยเมน่ะ ถึงแม่จะมีเยเมตั้งแต่อายุ15แต่แม่ก็รักแล้วก็เป็นห่วงลูกคนนี้ บาสคุยกันหน่อยนะช่วยรับฟังแม่หน่อย คุณแม่ครับพอขึ้นมาแล้วทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ บาสแค่เนี้ยบาสก็น่าจะรู้แล้วฉันน่ะรักบาสนะ
นักศึกษาระวังหน่อยสิจ๊ะ ดีนะที่เจอกันมันไม่ได้มีราคาค่างวดอะไร
ขออภัยด้วยค่ะอาจารย์ เลือกของขวัญให้คุณแม่บาสหรอขอโทษนะเมมีนัดติววันอาทิตย์พอดีเลยซะด้วยสิ เอ้าบังเอิญจังมาเจอคู่นี้ที่นี่พอดีเลยบาสไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวแม่ไปแทนเยเม เอ๊ะคุณแม่ไม่เคยญาติดีกับเราเลยนะทำไมถึงได้ออกตัวช่วยแล้วไอ้ท่าทีดีใจขนาดนี้ไม่สิบาสก็ด้วยน่ะ
จริงๆนะเม เมื่อวันอาทิตย์ฉันเห็น แม่เธอกับแฟนเธอเดินห้างกันกระหนุ่งกระหนิงสวีทกันมาก
มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง รุ้งคิดไปเอง เข้าใจผิดไปเองแล้วจ้ะ
ฮะโลกสวยไปเถอะนางโง่เขาอยู่บนหัวแล้วยังไม่รู้ตัวอีก
เช็คโทรศัพท์บาสบ้างไหม ทำไมอยู่ๆแม่มาค้างด้วย แล้วมาถามอะไรหนูแบบนี้ล่ะคะ ก็นอกใจได้หนหนึ่งก็อาจจะ แม่แค่เป็นห่วงแก กลัวว่าเขาจะนอกใจ นอกลู่นอกทางน่ะ ขอบคุณค่ะ หนูดีใจที่แม่เป็นห่วงนะคะ นี่แม่คงไม่เกลียดไม่ชังหนูแล้ว ตอนนั้นฉันรู้สึกแปลกๆนะ แต่ว่าฉันก็โง่จริงๆนั่นแหละ ที่เชื่อใจพวกเขาสองคน
เฮ้ยเม สีหน้าดูไม่ดีเลยนะเพื่อนเริ่มจะเชื่อฉันแล้วใช่ไหม ฉันน่ะก็เตือนเธอแล้วน้ำตาลใกล้มดใครจะอดใจไหว
รุ้ง เธอก็รู้ ถ้าฉันไม่ได้เห็นกับตา ฉันไม่มีทางเชื่ออะไรแบบนี้
ได้สิงั้นเดี๋ยวฉันจะบอกความลับสุดยอดให้พาไปดูด้วย
รุ้ง ฉันมีคีย์การ์ดห้องบาสก็จริง แต่แบบเนี้ยมันไม่ดีเลยนะ ที่เรามาโดยไม่ได้บอกเขาก่อนน่ะ
เม ซื่อบื้อไปไหนถ้าบอกแล้วจะได้เห็นเหรอ
ยายเม มาได้ยังไงอะ ไม่จริง นี่มันเป็นอย่างที่ทอรุ้งบอกได้ยังไงกัน
แหมเพื่อนแล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะจ๊ะ ในเมื่อฉันนางทอรุ้งคนเนี้ยหมั่นไส้แกมานานแล้วก็เลยยุยงแม่แกให้ทำแบบนี้ยังไงล่ะ
อะไรนะ
คุณพ่อคะพอคุณแม่เสียคุณพ่อมาอยู่เมืองนอกก็มีเมียใหม่ทันทีเลยงั้นเหรอคะ
ยายรุ้งอย่ามาก้าวร้าวนะคุณฟ้าใสเธอก็ไม่ได้เสียหายอะไร
คุณก้าวคะ เสียงเอะอะไปถึงข้างในเชียว ใครมางั้นเหรอคะ
ลูกสาวผมน่ะนี่ยายรุ้งถึงเขาจะเป็นรุ่นเดียวกับแกแกก็ควรเคารพเขา
ไม่จริงนะคุณพ่อคะนาง นี่น่ะนางนี่มันเป็น
แหมคุณลูกเลี้ยงทำหน้าอย่างกับฉันเป็นเจ้ากรรมนายเวรยังไงอย่างนั้นแหละ ว่ายังไงล่ะคะทำผิดอะไรไว้ในอดีตอย่างนั้นเหรอถึงได้เป็นวัวสันหลังหวะแบบเนี้ย
เปล่านี่ฉันกับหล่อนก็เพิ่งเคยเจอกันเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนสักหน่อย
นั่นน่ะสิคะถ้าอย่างนั้นก็เรียกฉันว่าแม่สักคำสิ เรียกแม่สิลูกทอรุ้ง